คราวสวัสดีนะครับวันนี้นักล่าเกมของเราอยู่กับ Spartan King นะครับผมจะเป็นยังไงจะบวกกลับไปไหมไปชมกันเลย เข้ามาสู่หน้าเกมแล้วนะจ๊ะเออทุน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ปรับ bet ไปที่ สามสิบ บาทแล้วก็ auto ไป ห้าสิบสี่เออ อ่ะมาดูกันเลยนะครับ Spartan King เป็นยังไงโอ้โหอะไรมาเกาะมา เกาะมาแล้วยังไงเรียบร้อย nice ไปเลยโอ้โหกดทีเดียวบ้าบอที่สุดเออนะยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นักล่าเกมด้วยนะจ๊ะเออแล้วก็ถ้าอยากร่วมล่าเกมแล้วก็ add มาเลยที่ แอท แปดแปด union นะครับผมนะนะตอนนี้ อ่ะมา เกาะมาอีกแล้ว ยังไง อือหือบวกอีกแล้วโอ้โธ ที่อยากร่วมล่าเกมแล้วก็ add มาเลยที่ แอท แปดแปด union นะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เลยจะได้ไม่พลาดการล่าเกมของเราครั้งต่อไปนะจ๊ะ